สวัสดีครับ วันนี้เพจถั่วบราซิลนะครับ เช้าวันหยุดครับ วันนี้วันเสาร์ <coughs> พาเพื่อนๆมาดู สวนถั่วบราซิลนะครับ ตอนเช้านะครับ จะออกดอกสีเหลืองสวยเลยครับ ดูทั่วๆนะครับ อันนี้ เดี๋ยวจะพามาดู แปลงที่ปลูกเพิ่มนะครับ ช่วงนี้แดดเริ่มออกแล้วนะครับ นี่ครับเพิ่งปลูกใหม่นะครับ สีดำๆคือใบถั่วที่ผมรูด ใบจากต้นมันครับ แล้วก็มาโรยๆครับ จะได้เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยนะครับ อันนี้ก็ประมาณ 1-2 อาทิตย์นะครับ ก็ปลูกเรื่อยๆครับ เพราะแนะนำว่าเพื่อนๆอยากปลูกเนี่ย ปลูกทีละนิดทีละหน่อยครับ ครั้งละ 4-5 ตารางเมตรพอนะครับ เราจะได้ดูแลได้ครับ พอมันติดแล้วเนี่ย เราก็ต้องถอนหญ้านะครับ ตอนเช้าเห็นไหมครับ แม้แต่ต้นที่เพิ่งปลูกนะครับ ก็เริ่มมีดอกออกแล้วนะครับ ประมาณ 2-3 อาทิตย์ พอมันมีใบเมื่อไหร่ครับ มันก็จะเริ่มมีดอกทันทีเลยนะครับ ถั่วบราซิลเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะปลูกหลังนะครับ เดินมา นี่ อันนี้ดอกสวยมากนะครับ ตอนเช้าครับ มองดูนะครับ ถ้าเกิดว่าถั่วมันเต็มพื้นที่แล้วจะไม่ค่อยมีหญ้าขึ้นมานะครับ อันนี้ผมพามาดูตรงนี้หน่อยครับ โซนนี้ ตรงนี้ฮะ จะเห็นว่ามันมีหญ้าเยอะพอสมควร ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยผมเว้นไว้เป็นทางเดินนะฮะ ผมไม่ได้ปลูก แล้วก็ลองดูว่าให้ถั่วเนี่ย มันคลุมพื้นที่มาเรื่อยๆนะครับ มันก็สู้หญ้าได้พอสมควรนะครับ แต่ก็มันก็มีหญ้า เพราะฉะนั้น ก็คือเราต้องช่วงแรกเราต้องคอยถอนหญ้านะครับ นี่ครับ นี่คือข้อดีของมันครับ พอมันขึ้นเต็มแล้วมันจะไม่มีหญ้าขึ้นมาแล้วนะครับ มาดูโซนนี้ โซนนี้ อันนี้คือผมไม่ได้ถอนหญ้าครับ ปล่อยหญ้าขึ้นตั้งแต่ช่วงแรกเห็นไหมครับ มันก็สู้หญ้าไม่ไหวครับ ครับ ลองดูครับ เห็นไหม ช่วงนี้เห็นไหมครับ อันนี้ตรงนี้ยังไม่ได้ปลูกนะครับ เป็นหญ้า ถ้าหญ้าเนี่ยเราต้องปลูกแล้วก็เราต้องตัดบ่อยๆนะฮะ ทุกอาทิตย์ต้องตัดนะครับ อันนี้ครับ อันนี้เป็นถั่วบราซิลเหมือนกัน ครับ จะเห็นความแตกต่างนะครับ ขอบคุณครับ ใครมีอะไรสงสัยติดต่อมาได้นะครับ หรือว่าทางเพจถั่วบราซิลได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ